ในเช้าวันหนึ่ง เจ้ากระรอกน้อย จ๊อบตื่นขึ้นมาท่ามกลางป่าเขียวขจี เขาวางแผนจะไปเก็บผลไม้ฝั่งตะวันตกของลำธาร แต่ทางข้ามเต็มไปด้วยต้นไม้เขากระโดดเกาะที่กิ่งไม้ เขาจึงลังเลว่าจะไปทางไหนดี ระหว่างที่จ๊อบกำลังคิดอยู่นั้น เขาก็เห็นขอนไม้ใหญ่ลอยผ่านมาในลำธาร ทางลัดนี่นา ข้ามไปกับขอนไม้เลยดีกว่า เขารีบกระโดดขึ้นขอนไม้โดยไม่คิดให้ถี่ถ้วน ขอนไม้เริ่มลอยเร็วขึ้น ลำธารแคบและน้ำไหลแรง จ๊อบเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ทางลัดนี้ชักจะไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เขาพยายามหาทางกระโดดขึ้นฝั่ง แต่เร็วเกินไปแล้ว ขอนไม้พาเขามาถึงที่ที่ไม่คุ้นเคย ป่าทึบเงียบสงัด จ๊อบกระโดดขึ้นฝั่งด้วยหัวใจเต้นแรง แต่ตอนนี้เขาหลงทางแล้ว ไม่รู้จะกลับบ้านอย่างไร ในความเงียบงัน จ๊อบได้ยินเสียง เฮ้ นั่นเจ้ามาจากไหนเหรอ เต่าน้อยใจดีเดินออกมา เขาช่วยนำทางจ๊อบกลับสู่เส้นทางเดิม พร้อมเล่าเรื่องราวการอดทนและไม่ลัดเลาะความเสี่ยง เมื่อกลับมาถึงบ้าน จ๊อบเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟัง และสาบานว่าจะไม่เลือกทางลัดโดยไม่คิดอีกแล้ว เพราะบางครั้งความเร็วก็ไม่สำคัญเท่ากับความปลอดภัย